สบายดีบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะทุกคนคือมื้อนี้ก็ คือ เป็น เป็น ยามคือมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะทุกคนวันจันทร์นะครับเป็นวันกรรมกรเนาะทุกคนบ่เข้าเฮียนเนาะ อยู่ทางประเทศลาวเลยนะทุกคนที่บ่ได้เข้าเฮียนเนาะ แล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดเวียกช่วย ขอญาติพี่น้องเนาะทุกคน นี่ คือหลังจากที่เฮาตัดอ้อยแล้วเนาะทุกคนตัดอ้อยแล้วแล้วก็ เฮาก็ต้องเผาเปลืองของอ้อยสินะ เผาแล้วเฮาก็ เวลาฝนตกมากะเฮาก็เอาขุดมันใส่ คนดีมันใส่ตัวอ้อยเนาะเพื่อจะได้งามใหญ่ขึ้นเนาะทุกคน นี่ปุ๋ย โหบรรยากาศก็บ่ธรรมดาเลยทุกคนอยู่กลางทุ่งนาจังซี่เนาะทุกคน นี่เป็นทุ่งนาหมดเนาะทุกคน นี่ใส่ปุ๋ยอยู่เนาะทุกคน นี่ปุ๋ย เดี๋ยวนี้เฮาก็มันพอพอสิเนาะทุกคน กะมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะทุกคน คือ ยอง มื้อนี้พักเนาะทุกคนพาเฮียดเนาะเพราะว่าเป็นวันกรรมกรเนาะทุกคนเป็นวันกรรมกรแต่ก็ เขาอยู่ทั่วประเทศลาวเนาะทุกคน ก็เป็นอีกมื้อนึงที่มัน มาซื้อเวียดญาพี่น้องเนาะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนเมื่อคืนฝนตกแล้วก็ไฟดับแด่ทุกคน ไฟดับประมาณ สามสี่ มื้อแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ ย้อน อันนี้แหละทุกคนที่บ่ได้ลงคลิปเนาะทุกคน ย้อนไฟบ่มีเนาะทุกคน นี่โอ้โห ธรรมชาติหมดเนาะทุกคน นี่วิว มีแต่อันนี้อีบานนึงแล้วก็อันนี้ อีบานนึงแล้วก็ จะมีหลายบานเนาะทุกคนนี่อีบานนึง คือเป็น ภูเขาโมะสีเนาะทุกคน นี่อยู่ไสกะเขาเจ้าปลูกอ้อยหมด เนื้อที่ใดที่บ่ได้ปลูกอ้อยนี่บ่มีเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาก็ พักไปขี้ข้าวเนาะทุกคน โอ้บรรยากาศ ขั้นสุด โอ้เหนื่อยทุกคน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกเนาะทุกคน <laughs> มาเฮ็ดเวียนเป็น นานๆที่มาเฮ็ดเวียนเนาะทุกคน เพราะว่าอันนี้นี่มาเฮ็ดเวียนช่วยญาติพี่น้องเนาะทุกคน ญาติพี่น้องเนาะ นี่ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เอาดี มาขุดใส่ต้นอ้อยเนาะทุกคน ย้อนต้นอ้อยเนาะ เพราะว่าขาเฮาบ่เอาดีมาขุดใส่นี่มันจะล้มเนี่ยทุกคน บ่คือเนาะทุกคน แล้วก็อีกอย่างก็คือ นี่จะมีปุ๋ยต้นแดนเหลืองขาวตัวนี้เนาะทุกคนเพราะว่า เพราะว่ามัน สดไอ้ใส่ปุ๋ยของอ้อยเนาะทุกคน ขาบ่ใส่นี่บ่งามทุกคนบ่ใหญ่เนาะ จะเป็นตัวใดใส่อะไรทุกคนเอ้ย คือ ส่วนนี้แบบเซบ่ได้ลงคลิปกับเพราะว่า คือไฟดับเนาะทุกคนไฟดับ ไฟดับทุกคืนแล้วก็เออไฟก็บ่มีแล้วก็ บ่มี คือบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคน โอเคทุกคนก็ มื้อนี้ก็ หกโมงสิกลับเพื่อแล้วเนาะทุกคน โอ้รู้สึกเมื่อยหลายเป็นขั้นทำอิฐเนาะทุกคนหลังจากที่มาเฮียแล้วก็มาเฮเวียนช่วย ญาติพี่น้องสิเนาะทุกคน นี่ ญาอิดเนอเนาะทุกคน ประมาณคนเดียวเนาะประมาณสองคนนี่แหละค่ะมันสองคนกันได้ เฮ็ดเวียกสามสี่โมงกันแล้วเนาะทุกคน โอ้โหเฮือนเต็มแล้วเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบ แดดบ่ออกเนาะทุกคนเพราะว่ามันคือฝนตกแดดแล้วก็แดดบ่ออกเนาะ นี่ ก็ เฮ็ดเวียกก็สะดวกสบายเนาะทุกคน แดดบ่ออกแดดเนาะ เฮาก็สิกลับบ้านเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็หามาฮอเฮือนเนาะทุกคนคือเมื่อกี้นี้ถ่ายถ่ายวิดีโอ อยู่กับ คือไฟหมดทุกคน มีอยู่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ่ายวิดีโอสิบปีคลิปเนาะทุกคนเพราะว่าคลิปซ่านี่แหละทุกคนเพราะว่าไฟบ่มีแดดทุกคนอยากให้ท่านผู้ชม ฮู้ว่าในการเฮ็ดเวียกนี้เห็นแนวใดเนาะทุกคน การสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนไปที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ขอแพรแชร์เนาะทุกคนโอเคสบายดีทุกคน